สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่อำเภอเพ็ญครับ มาถ่าขึ้นใหม่มาหอดแต่ว่านนี่แหละคำๆรถไล่ครับ รถไล่รถไล่ หุ่นเพื่อเปียง หุ่น นี่ก็ซองขั้นด้วยนี่ รถเด่นสิริ เต็มอยู่ ไม่กับบ่มี สีไปน้ำขึ้นไปน้ำไปต้งเอาแม่ เอากลางเต็นท์นอนมาขึ้น โอ้ยหมอกไหม เปียกบัดไหมเต้นไหม หนาวกันหนาวมาขึ้น เว้ยนะ เต้นยังไม่แห้งอยู่เดี๋ยวเต้นแห้งเขาจะเสียกลางทับนะ ตาไล่นั่น กันแดดตัวบันนี้ กลางคืนหนาวหมอก อย่าเว้นแดดตัวบันนี้ อยู่ข้างบนอยู่ห้องนี่ละ ก็อยู่นี่ก็สิประมาณ3คืนครับเพื่อนมื้อแรกก็บ่ได้ดอกมื้อแรกก็ไปคืนที่2ก็สิเป็นมื้ออื่นพุ่นล่ะครับ เดี๋ยวนี้เฮาอยู่คันที่6ไหมเดี๋ยวนี้ไหม คันที่6รถรวมเด้บ่แม่นรถบริษัทเด้ ถ้ารถบริษัทประพาอีกอะจบอีกละ รู้ใส่มื้ออื่นล่ะครับมื้อนี้เบิดสิทธิ์แล้วล่ะ อากาศหนาว พอดีเฮากางใส่หญ้าพอดี ใส่หญ้าแล้วบัดผ้าลายเฮา ซีซั่น นะครับผ้าปูอีก หนุ่มมันยัง <laughs> มันนอนอยู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนมีหยังอัปเดต ที่ไทยเบิ่งอีกครับ เพื่อนๆเบิ่งอันนี้ครับ <laughs> เบิ่งบ้านน้อยเฮา <laughs> ตกข้างอยู่อุดรแต่ว่าได้ไปนอนบ้านนอนอยู่นี่ละ บ้านน้อย นี่แหละ คลายเครียดความสุขเล็กๆน้อยๆ ของชีวิตรถครับ ตกข้างปุ๊บก็สินอนอุดๆอยู่หน้ารถหลายมันเครียดนะครับมันซีเรียสตัวมื้อใดสิได้เนาะบ่ได้สิ ถึงเวลามื้อใดสิได้ใส่ได้หยังมันเครียดตัวนอนอยู่หน้ารถ ก็แต่ ไทยอย่างเดียวนะ เมื่อมันเป็นไปบ่ได้เฮาบ่ได้ใส่เฮาก็ต้องจังซี่ล่ะคลายเครียดไปมันเพิ่นไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็แก๊กๆไปเหมือน <laughs> นี่สไตล์รถพ่วงสายล่องครับ <laughs> ใจชีวิตอยู่นำรถ 100% ครับ นี่แหละคือการใช้ชีวิตของเฮาอยู่ใน การทำงานของเฮา ลักษณะนี้ครับ เฮ็ดไปแน่คลายเครียดไปนำ นี่แหละเอาเต็นท์มา กลางมานอนนอนสิอูดๆแต่เดี๋ยวหน้ารถไหลมันก็ เครียดได้เครียดได้ครับเพื่อนๆ <laughs> มันหนาหนาวนะเขาก็เลยได้กางเต็นท์ หนาหนาวจนมากสิบ่อยู่สิบ่นอนบ้านเด้ ถึงเข้าบ้านกับพูนเป็นอุทยานบ่เด้เฮาก็ได้แต่เป็นแนวใด มันคนมักสันโดษมัก กางเต็นท์มักนอนภูนอนผาเป็นสัตว์แม่นเพื่อน คืนที่สองกำลังเข้าครับ แต่ว่าเฮาได้คิว อยู่หันอันสองขั้น อยู่ทางนอกก็สองขั้นเฮาคิวที่สองทางนอก อยู่นี่คือคิวซีนะ เดี๋ยวคันนี้เข้าไปเฮาก็เตรียมจอแล้ว ก็สิได้นอนอยู่พุ่นละอยู่ในข้างในพุ่นละได้นอนก็ได้นอนตรง นี่รถเด่นเด่นหลายยกบริษัทมาเลยติดรถเด่นเบิดมือมื้อนี้ <laughs> นี่เพิ่นพามีสองคันหนึ่งคันหนึ่ง สองคันแล้วก็รถ มันเลยคันหนึ่งแล้วก็รถอันนี้อันใดบ่ คือบ่เห็นมันมาจอดไว้บ่เห็นเราไปใส่บ่รถใส่ไม้คือจังไดบ่มาจอดไว้นี่ รถเด่นสิริเพิ่นขามเล่าว่าแต่ขามเล่ามาซั่นเลย
ใครคิวต่อไป
มาหอดคำ
ผู้นี่คนนั้นของแกยังไม่ออกพี่ ใครคิวต่อแก
นี่ล่ะเฮาว่าสินอนอีกมันสินอนบ่นี่มันสิบ่ได้เจ็บเต้นได้จ้ะให้เพิ่นสั่งเข้าไปเฮาต้องไปจอนะจอสั่งเข้าไปอีกนะ มันจะได้เจ็บเต้นเนี่ยนอนข้างในเฮาจะได้ไปนอนตรงข้างในนะแกล้งก็แกล้งมื้อเช้าก็อยู่ในพุทธเก่านั่นล่ะตรงแล้วก็ออกมาบ่ได้จังซี่นะ เดี๋ยวถ่ารถใหม่อีกสองคันถ้ารถใหม่ทอนเข้ามาอีก สองพ่วงเฮาคือเจ็บเต้นเลย <laughs> ไอ้ส่งเราครับเพื่อนเขามาเมื่อคืน6 ทุ่ม มาเนี่ยไปจอดต่อด่าเขาเจ้า หัวกะซีบางตีหาหน่อย ได้แล้วแจ้งพอดี6 โมงพอดี นี่กำลังถึง ฟ้าแจ่มขนาดเพื่อนๆมื้อนี้ แดดคักกันได้เด้อมื้อนี้ ฟ้าบ่มีขี้ฟ้าจักก่อน <laughs>
ไปอีกแล้ว หิวแห้งบ่
เพื่ออะไรถ้ามันขึ้นเนี่ยเนาะเขาแรงดิเนี่ย เขาแรงวาดดิเนี่ย
พี่ได้ก๋วยเตี๋ยว
มา ตั้งใจเอาเนี่ยนะเอาหมูแดง
หมูแดง แซ่บเอา ซุป ทางเซเว่น
นะครับ
คุณอยู่จอดอยู่พูน
เนี่ยเพื่อนที่ปลาผมเนาะ นี่คืออะไร ผมต้มมาม่าเพื่อนๆเอามาให้มาฝากกันละ ต้มมาม่าซ่องมือเลย เพื่อนเอามาฝากมันพูดอะไรครับ <laughs> พวกแต่ยังมาม่านะเนี่ย <laughs> ได้กินแล้ว
ขอบคุณมากๆจ้าสำหรับมาม่ากับกาแฟ
ครับ ออกอุดรแล้วครับอยู่หลังแต่สั่ง ว่าให้ลูกพี่อาบน้ำก่อน เดี๋ยวขออย่างก่อนเพราะว่าสิเบิ่งรถโอ้ย เดี๋ยวบ่ขึ้นไหม บ่แห้งไหม เบิ่นอยู่หันละข้อมหอนก็ขึ้นว่าสิ เป็นยังบ่ ไปจอดแน่พี่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยรถกาต้อง คั่วอยู่ตลอดเลยรถกาแต่ก็เป็นนู่นเป็นนี่ ระดับด้านมัน ไฟมันเคลื่อนมันก็เป็นนะรถกา เอาใจยากคือยังเนี่ยมันคือรถน้ำมันเลย กาก็เป็นรถกาเก่าแล้วเนาะจะเป็นยังแล้ว เครื่องเข้าบ่อยู่ดีไม่แห้งก็ได้เครื่องเข้าด้วยเนี่ยเพื่อนๆที่สร้างบอกคนนั่นล่ะ เจ้าเปิดฝาจะเคลียร์มันหลายปีแล้วมันต้องไปเปิดฝาเบิ่งนั่นเบิ่งดีว่ามันสิตมกี่ทีนี้มันเต็มระบบฮะ หายใจออกไข้ตัว แล้วจะเบิ่งดีกว่าเนี่ยให้เบิ่งเทอร์โบกันเทอร์โบ กับบ่ดังเดี๋ยวมันกันเพื่อนนะตรงนี้ อันนี้ไหมเพื่อน ก็จะเลยเบิ่งเกี่ยวมันเนี่ย เกี่ยวมันจะที่จะเกี่ยวสเปคเข้ามันต้อง11เกี่ยวเกินเดี๋ยว เนี่ย เขา เอาเพิ่มอีกเกี่ยวหนึ่งเพื่อนมาหันมันมี10เกี่ยว เขาเอาเพิ่มอีกเกี่ยวหนึ่ง มันเป็นไง ถ้ามันเป็นบ่แห้งไหม อันนี้เปิดเทอร์โบไหม โอกาส รับอีกจักหน่อยกัน อยากได้11เครื่องนะ <laughs> ออกบ่สิแล่นไปบ่ แล่นบ่ออกเราก็ ฮ้อนไหม พี่ก็บ่อยู่ให้นับเกี่ยวให้เด้อ เบิ่งขยะเต็มถังอีกแล้วเพื่อน มันคันได้ล่องอยู่ <laughs> ปกติเที่ยวนึงก็จะได้เต็มนะเต็มถังกันเดียวว่าได้ล่องอยู่ แต่มันมีฟองน้ำมันเดน้ำมันเบรกน้ำมันขาดไหลน้ำมันเด เครื่องมันไหลมันเลยเต็มเร็วเครื่องขวดน้ำมันนอนตัวข้างมันก็เลยเต็ม <laughs> เมื่อคืน6 ทุ่มพระเจ้าเอิ้นเขาไปใส่ของ เฮาถอยอย่างตะเว้นพุ่นละถอยออกให้พระเจ้าเฮาล็อก เฮาล็อกถอยนะให้พับล็อกตัวนี้ลงนะพับบ้านนี้พระเจ้าเลยบอกว่าพ่อท่าน เขาก็เลยพ่อเลยนะมันเลยแล้วมันเลยบ่ทันได้ล็อก มันเลยบ่ทันได้ล็อกเฮาก็เลยเริ่มปิดบาดเนี่ย เฮาถอยไปมันตัวนี้ มันลงไปคัดข้างนอกมันเลยล็อกเฮาถอยไปเฮาถอยไปถอยไปไปไปเฮาว่ามันเฮาบ่ได้ดึงล็อกไว้บ่ได้พับล็อก บาดเขาเลยบอกว่าพ่อ อยู่มันอยู่ตำแหน่งล็อกแต่ว่ามันบ่ลงร่องมันคัดอยู่พี่ ตัวนี้บ่อยู่นี่เด้เพียมันอยู่ทางนอกเห็นไหมเพื่อน <laughs> เนี่ยตัวล็อกเนี่ยบ่ได้ลงมาเลยล็อกเลยลงมาอยู่เพียกลายเป็นตัวนี้โว้เลยตัวนี้ลงไปพับคัดอยู่ทางในมันคัดละงางงางอยู่แม่กับลูกไปคนละทาง มันขึ้นนี่ บ้านนี้เขาก็บ่ฮู้เนาะ เทิงซื้อน้อยเนี่ยเพิ่นบอกเขาขึ้นไปสร้างรถแล้วเขามาเลยโอ้มันอยู่ตำแหน่ง <laughs> ตะเวนมันอยู่ตำแหน่งกันอยู่ตำแหน่งลงอยู่ตำแหน่งล็อกแต่ว่าอยู่ข้างในมันขึ้นมาบ่ได้มันคัดตัวนี้มันอยู่ข้างในบ่แม่กับผูกขวางละงางละงางเอ้า นี่บ่ขึ้นไปสร้างเอ้าคือบ้านอะไรน่ะเราไปเบิ่งโอ้ยแต่เว้นลืมเบิ่งได้ยินเสียงอยู่ดังกึกไป ก็เลยพ่อเลยนะจะบอกพ่อเลยบ่ลืมมาเบิ่งตัวนี้นะ ตึงเบิ่นล่มบานนี่โอ้ยอยู่ขี้ดินเนาะเบิ่นแห้งก็บ่ได้ควรขี้ดินใกล้คุบแหม่ เบิ่นดึกๆแหม่วางอยู่โอ้ย อ้าวเอ้ยเนี่ยห้อยเมืองเลือนบ่เด้อพับ มันแดกันนั่นแน่เพื่อนมันจ่อตัวนี้ล่างอันกะทั้งงอกหน่อยๆเองเด้อย่าลืมนะครับลืมคักรถมันจะคัดหล่น อันขัดเป็นซุ่มกวางๆสีมือไข่อยู่พับหลอก ไปขวางละงางเดียวเดี๋ยวบ่ได้เรียนทางตรงแล้วทางขวางขวางละงางละงางไปได้ <laughs> มันก็จะดึงคัดอยู่ไว้คัดอยู่นะว่า โอ้อันตรายอันตรายเพื่อน <laughs> เสือนอนซะแน่บัดนี้ของล็อกเจ้าของลงตะเว้นลืมเบิ่ง พระเจ้าบอกข้อก็ได้ลืมเลย เดี๋ยวเฮายามเบิ่งอาการมันอยู่นั่น มันบ่ย่อยเลยล่ะเพื่อนๆไอ้อันนี้มันจะเป็นองเก่าซึบๆน้อยๆแหละมันจะเป็นออกน้ำมันเครื่องดอกกัน ออกซีนข้อหลังนั่นแหละ เครื่องเฮา บ่ให้เทียดอกตัวนี้แต่ว่าน้ำมันเครื่องมันก็บ่ขาดดอกไม่ขาดเฮาเติมไปมันบ่เป็นดอก บ่จะให้อะไรมันได้นะ เออถึงอยากเป่าห้างเผืองเลยเพื่อนโอ้ยฝุ่นแดงจริงคืงอยู่ ฝุ่นอ่ะ <laughs> มันไม่แต่ฝุ่นไม่แต่ขี้ดินแหมอยู่อันล้านไม้แหม หาล่มเสบูเป่า ก็จะหาบ่มีก็จะหาท่อสายยาง น้ำแห้งทางออกเอา เปิดเริ่มเปิดผ้าเพื่อนมาเบิ่งที่เฮามันขาด มื้อนี้ให้สิหายากเฮาสิหานะฮะร้าน ที่เจ้า ออกเขาเจ้าเชื่อมนะ มันจะแบบยามึงอันนี้ นี่ มากยุ่มเก่าอยู่นะบ่เตียง <laughs> คันสนอไว้ละ มันค้ำกันยันกันไว้อยู่ดอก นี่เห็นป่ะเพื่อนๆบ่เนี่ย นะเหล็ก ยันตรงเตียง มื้อนั้นว่าเด็ดบอกมันบ่ออกยันตรงเตียงมันน่ะซ่องแหนบนี่ไหม ตรงเตียงมันนี่ เหล็กยัน มันขาดอ่ะ ต้องแม่แรงดันมันต้องแม่แรงดันขึ้นหรือเชื่อม ถ้าคันสนอไว้อยู่เนี่ยมันอายุมันแน่นหนาอยู่มันค้ำไว้อยู่มันบ่ได้หลุดออกมาทางนอก มันทางนอกจังเฮ็ดจังไปบ่ได้ ค้ำไว้อยู่ พุละ หามองกันออกได้พุละเชื่อมได้พุละอันเพื่อน จังสิเฮ็ด เพิ่นเขาว่าสิเอายางอะไรลงมาแล่นแทนเฮาเล่งมึงอยู่นี่เส้นใดมันสิไปก้อนกันไหม มันสิเป็นเส้นฝุ่นเนาะเลือกกอ บ่เข้าบ้านได้มื้อนี่ รถหนักก็บ่อยากเข้าไปมันแคบเพื่อนๆ ทั้งสิแลเข้าไปได้บ้าน ทั้งสิแลไปร้านป้ายางมันแคบไหม นี่ กว้างกว้างดอก มองนี่มองจอดรถอันตะซังเด้อเพื่อนอุดร ลมเย็นดีดี เขาเกียรติโคราชแล้วครับเพื่อนๆกำลังเขาอำเภอศรีดาครับ กำลังคำพอดีเดี๋ยวเลยสีดาไปเขาสิจอด เขายงเขาอยากเช็ครถตัวซ้ำมีแสงสว่างอยู่เดี๋ยวคำมามันติดลำบากนะมันเป็นอย่างมา เช็ครถเช็คไฟด้วย เหมือนมืดมากแล้วมันที่นั่นเขาต้องจอดก่อนมันมืดนะเช็คไฟ เดี๋ยวเลยสีดาไปเวลาทางอยู่เทิร์นของกว้างเวลา จอด คำแล้วครับเพื่อนๆ แม่บนโย จอด พ่อยางจอดเช็คไฟ รถหลายมันนี่วันอาทิตย์ รถหลายเราลงเทียบหลายรถน้อย เอาจะไปเติมการโคราชหมดแล้วครับ เดี๋ยวได้จอดนี้แล้วเดี๋ยวสิว่าเพื่อนๆฟัง มองนี้เขานอนได้กี่ นี่ละมองนี้ละยูเทิร์นนี่ละยูเทิร์นกลางทงสีดามันที่ไม่มองนี้ละเขาจะเล่นใช้มองนี้ได้เพื่อนๆออกสีดามาสั่นออกสีดามาทักตลาดแค่เนี่ยกลางทงนี่ ยูเทิร์นใหญ่ๆนี่ใหญ่ที่สุดดอกนี่ยูเทิร์นกลางทง เดี๋ยวจะหน่อยฟัง <laughs> เขาจอดอยู่มองนี้ละรถอ่ะ เดี๋ยวถ้าขึ้นไปจักหน่อยอยู่ดอกนี่ละ นอนอยู่นี่ละ เมื่อนั้น สะดวกแล้วว่า กินข้าวร้านค้าร้านนี่ เนี่ย จะเป็นร้านค้าได้นี่เสาไฟนี่ เขาจอดอยู่นี่ละ หมายเขานอนฝัน วาน เขาแห่ หึมหามือมาร้องเพลงตีก็จังมือบุญนะ นอนก็บ่หลับดังแง่งแง่ง ว่ามันบ้านในหมู่บ้านนี่ในหมู่บ้านนี่มันก็ไกลเห็นว่ามันไกลเด้อท่าน ฟังนี่ก็ หมู่บ้านก็ไกล อันนี้มันเป็นบ้านน้อยๆดอกมันอันที่ว่าเป็นบุญเป็นงานบ่มีว่าท่าน แง่งแง่งหนังอยู่หูเฮานี่ล่ะแหมคนหลายท่านก็ตีกว่าคนเรื่องเป็นงานนี่แหม บ้านนี้ นอนบ่หลับนอนลุกขึ้นนั่งพระเจ้ามาไต่กบไต่เขียดอยู่นี่ล่ะนี่อยู่แถวๆนี่ล่ะ พระเจ้าเรียกว่าโอ้นี่อยู่แถวนี่ล่ะ เอออัน บ่ยานบ่ว่าท่านพระเจ้านี่ล่ะอยู่หม้องนี้ล่ะโอ้บ่ยานบ่อัน มันนอนไม่ดีว่าท่านเป็นอย่างน้อบ่อยากอย่างน้อวะ รถมันส้นกันนะตรงนั้นนะ คล้ายๆว่ารถบัสอะรถบัสอะรถคนหลายก็ยังคนไปเที่ยวนะรถบัสตะกี้เขาเหมาไปเที่ยวคือเพราะร้องเพลงไปสิแหมตะกี้นะ รถบัส เขาเหมารถบัสไปเที่ยวนะ ตายยุดนี่ละยุดเท่านี่ละ เขานั่งอยู่หน้ารถอะเสียเขาเลี้ยวเบิ่งเขาจะเอามาหาไต่กบได้เขียดฝนกำลังตกสิเอาฝนตกไหมเท่าไหมแล้วจะเอามาไต่กบโอ้บ่ย่านบ่มานอน ย่านนั้นย่านนั่นล่ะครับ ลุกขึ้นมาเบิ่งเปียงซั่นถ้าลุกขึ้นมาเบิ่งมีแต่ห้อยสเปรย์ตำรวจสีดไว้ไหม ห้อยอุบัติเหตุไหม จังถือกินตึ๊บโลข้าวเลียด <laughs> แล้วอยู่ตำรวจละหลายปีแล้วล่ะ อยู่นี่ละ โอ้ยที่ว่าเสียง เป็นห้องเพิ่นดัง หูเมียขึ้นไปตอนเช้าเลยไปกินข้าวอยู่ร้านค้าเพิ่นว่าโอ้ยเจ้าไปพระสิบอกเจ้าอยู่เจ้านอนบ่ได้แต่ก็เลยบ่กล้าบอกเจ้าโดนโดนที่โดนนะเนาะ ผู้หลายจังสิเปลี่ยน เช็คกัน ตอนคันเดิงมาน่ะเฮ็ดอย่างนอกเวลาเด้เพื่อนเอาบ่เฮ็ดตอนนี้ก็ได้ นี่ละบางทีเบิ่ง คือยางครับ เล็กอันนี้เท่านั้นละโอเคอยู่มาเก่าอยู่น่ะ <laughs> คันสนอไป <laughs> เย้ ไปเพื่อนทางต่อครับ เพื่อนละพ่อกันเดี๋ยวโคราชพอละครับเติมการอยู่ ที่ปากช่องครับเพื่อนๆอยู่มองจากรถบรรทุกนี่ละ อยู่เขาน้อยเขาน้อยเขาน้อย ทั้งเรียงปากช่องนี่ละ รถหลายมานี่ เขาว่าสิ ไปนอนอยู่พุละลงเขาแล้วล่ะลูกพี่ว่านอน ซาว่าท่านจะฝ้าวเลยถอว่าท่าน เขาอยากกัน เขายางเขายาง <laughs> นี่นะบางประกง ตอนเช้าครับ6 โมง อ๋อ6 โมงครึ่ง จอดล่างนากินเขากันเหมือนข้าวเช้าอะ ลายเหรอ ถึงท่าเรือแล้วครับ รถไม่ลายอีกแล้ว เอาสภาพเข้าอีกแล้ว คิดคิ้วได้ป่ะเนี่ย หาขึ้นกับ2 มือ3 มือมาถาลงอีกได้ป่ะเนี่ย ไม่เอาไม่ใจ การทำงาน นอนอย่างเดียว ส่วนไปได้พูดนี่ก็ได้ ติดแล้วครับ ตามพี่แถวหนึ่งนี่ละ แต่มันอยู่ไปพุ่นละ แล้วก็ออกจากนี้แล้วไปเลี้ยวคางกุดังในซ่อง อย่าไปจอยอย่างนี้ไปนี่ จึงจะได้เข้าไปเปิดผา เผาสภาพเก่าอีกแล้วคือทุกปีแล้วเพื่อน เบิงเบิง <laughs> เดี๋ยวก็เต็มล่าได้เนี่ยบ้านพ่อเที่ยงเราเนี่ยเดี๋ยวก็เต็มนี่แถวนี้ พ่อลงครับ ว่ากันอยู่นี่ที่แคบๆรถหลายๆไปนี่ พอสภาพเดิมแล้ว
โอ้แขนยาวแขนยาว อ่า ไม่ได้แขนยาวยูฮู
เดี๋ยวเราเมื่อมาลูกของกันยังมาลุ้นว่าเดแขนแสงเงาสิ
เดี๋ยวมือถ่ายให้ลูกน้องกันนะจ๊ะ ยาวไปยาวไป
เที่ยงแล้วครับ ต้องใหม่เสร็จแล้ว จบจ้อย บ่คันมีงานดอก <laughs> เขาแจ้งว่าบุญยูสิได้เฮ็ด โอ้บ่ได้ทายเพื่อนๆเบิ่งขามา
พักเครื่อง
ขึ้นเขาก็บ่ได้แหมบุญยูแหม เขาปรับเส้นเนี่ยเขาเคยทรงขาดเลยเด้เกียร์6เต็มที่นะอันนี้เกียร์2ก็บ่ไหวไหมเขาบ่ได้มาอัดขึ้นเกียร์1สั่นเดือดๆอยู่ มีปัญหาแล้วบุญยูมีปัญหาแล้วโทรปรึกษาสร้างแล้วสร้างผู้เพิ่นเฮ็ดล่ะนั่นล่ะรถเจ้ามันต้องเปิดฝาต้องไป บ้าบ้าคนวางสิรถเจ้าบ่เฮ็ดจักเที่ย ซึ่งมันฮ้อนเร็วซึ่งมันกินกาดซึ่งมันหยังไรอย่างเพิ่นว่า มันต้องมีกำลังว่าซั่น ก็เลยแจ้งเขาไปแล้วล่ะน่าจะเป็นแถวนี้ล่ะเพื่อนๆกลับไปที่นี่ละก็จะได้จอดให้รถละบัดนี้ เฮ็ดตรถจังวะว่าจบบ่สิ้นแล้วล่ะ แล้วจังพอกันไหมชิปนาครับ หาคอนเทนต์เซนอลมาลงไปแลนรถ เป็นยังอีกอยู่ยังอีกอยู่ยังอีกคลิปยังอีกคลิปหนึ่งอยู่ ครับ ลากันครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ